สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Anan Klangkham นะครับ เป็นคุณครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนโคกสว่างคุ้มวิทยานุสรณ์นะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ รับผิดชอบนะครับงานสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม และก็สี่นะครับ มีรับผิดชอบงานสอน ลูกเสือนะครับ ลูกเสือวิสามัญนะครับ มัธยมศึกษาปีที่ หกนะครับแล้วก็ชุมนุม อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ก็สำหรับมุมมองด้านการศึกษา นะครับไทยในปัจจุบัน นะครับ ก็ถ้าตามสภาพจริงนะครับที่พบเห็นได้จริงเนี่ย ค่อนข้างที่จะ วิกฤตนะครับวิกฤตก็คือ มันมีเรื่องของยาเสพติดนะครับปัญหายาเสพติด อบายมุขนะครับซึ่ง ปัญหายาเสพติดเนี่ยมันมีส่วนทำลายนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์นะครับ การเข้าสังคมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ นักเรียนของเรานะครับได้เผชิญแล้วก็โรงเรียนก็ได้เผชิญอยู่ ก็คือ ถ้านักเรียนที่ มีประวัติที่เสพ สารเสพติดบางชนิดนะครับ เช่นสมมติ ตัวอย่างเช่นนะครับกัญชานะครับคือ การประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลค่อนข้างที่จะกำกวมนะครับ เพราะ ไม่ได้ระบุเจาะจงนะครับไม่ได้แบ่งกรอบ เฉพาะนะครับก็คือมันก็สามารถที่จะเข้าถึงไปหาเด็กได้นะครับเด็กก็ ถ้าคนที่หัดสูบบุหรี่ นะครับก็จะ อยากที่จะลอง สูบกัญชาบ้างนะครับกัญชา กระท่อมบ้างนะครับซึ่ง เมื่อนักเรียนหรือเด็กของเราเนี่ยได้สูบหรือทดลอง กระท่อมหรือกัญชา หรือสารเสพติดเนี่ย เช่นแอลกอฮอล์ก็มีนะครับ ถ้านักเรียนกลุ่มนี้เข้ามาเรียนในห้องนะครับนักเรียนกลุ่มนี้มาเรียนปุ๊บ เขาจะไม่ตั้งใจเรียนนะครับเขาก็จะไม่เรียนเขาก็จะนั่งเล่น แล้วก็ก็จะชวนเพื่อนคุย ถ้าถ้าไม่ชวนเพื่อนคุยก็แกล้งเพื่อนบ้างนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวหัวรุนแรงนะครับชอบ ยียวนกวนประสาทคุณครูผู้สอนนะครับถ้าเด็กกลุ่มนี้นะครับ มีพิรุธ หรือ สร้างความรำคาญ ให้กับเด็กในห้องคุณครูก็จะเรียกมาเตือนนะครับซึ่งเวลาที่ที่คุณครูเรียกเด็กกลุ่มนี้มาเตือนเนี่ย เด็กกลุ่มอื่นที่กำลังตั้งใจเรียนเวลาการเรียนของเขาก็จะหายไปนะครับคุณครูก็จะไปโฟกัสกับเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวพวกที่ไม่อยากเรียนคุณครูก็ต้องไปคุยไป ทำความเข้าใจไปอธิบายอะไรต่างๆนานามันก็จะไปบดบังหรือไปเบียดเบียน การเรียนของเด็กที่ตั้งใจเรียนนะครับ ครับก็สำหรับสิ่งที่คิดว่าควรที่จะเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับสำหรับ ระบบการศึกษาไทยนะครับรัฐบาลนะครับควรจะให้มีค่า ไปประกอบวิชาชีพนะครับเพื่อที่จะให้เท่าเทียบกับหมอนะครับเพื่อที่จะดึงดูดคนที่เก่ง อยากมามาเป็นครูบ้างนะครับเก่งแล้วก็อยากที่จะทำงานนะครับโรงเรียนนะครับควรที่จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะนะครับในการดูแลงาน พิเศษนะครับเช่นเจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่พัสดุช่างซ่อมแซมอาคารหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ งานพิเศษอื่นๆที่ครับที่นอกเหนือจากการสอนนะครับซึ่งงานเหล่านี้มันก็จะเบียดบังการสอนถ้า ถ้าเราทำงานพิเศษ อยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติเวลาว่างคาบว่างเราเนี่ยเราต้องไปทำงาน พิเศษ แต่งานพิเศษนั้นมันยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะ เบียดบังคาบสอนคราวนี้นะครับมันก็จะไม่ ไม่ต่อเนื่องนะครับงานพิเศษก็ไม่เสร็จ งานสอนก็ต้องสอนคือ ผมคิดว่ามันน่าจะพอมีวิธีนะครับที่จะแก้ไขในส่วนนี้นะครับก็คือหาคนที่รับผิดชอบโดยตรงไปเลยครับสำหรับ ความคิดเห็นนะครับที่เกี่ยวกับ กับคุณครูนะครับที่ต้องรับหน้าที่ ปฏิบัติงานพิเศษนะครับนอกเหนือจากงานสอนครับผมก็ คิดว่าคือสงสารคุณครูด้วยนะครับที่ทำงานไม่เต็มที่นะครับอยากสอนแต่ไม่ได้สอน นะครับต้องไปทำงานที่นอกเหนือนะครับแล้วก็ต้องรับผิดชอบค่อนข้าง มากนะครับถ้าเกิด ทำเอกสารผิดพลาดนะครับอาจจะต้องได้รับโทษทางวินัยหรือทางกฎหมายนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าถ้าให้คุณครูทำควรที่จะเพิ่มค่าตอบแทนให้บ้างนะครับเพื่อเป็นการให้สร้างขวัญกำลังใจให้กับ ครูเองนะครับให้มาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ให้ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับสำหรับ สิ่งที่คิดว่าเป็นอุปสรรคนะครับในการจัดการเรียนการสอนก็คือ นักเรียนนะครับผมคิดว่าตัวนักเรียนเองนี่แหละคือปัญหา นะครับเพราะว่าถ้านักเรียนมีความพร้อม ไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะกินข้าวมาแล้วบางคนอาจจะ ยังไม่กินข้าวบางคนอาจจะหิวนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นปัญหาหลักๆที่ได้เผชิญนะครับ วิธีแก้ก็คือ ก็คือแก้ที่ตัวเรานะครับก็คือครูต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับในการ ธรรมชาติของผู้เรียนนะครับในความเป็นมนุษย์เขาต้อง อาจจะตื่นสายบ้างนะครับหรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆเราต้องเข้าใจเขาในจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่เกิดความเครียดนะครับและเด็กก็จะไม่เกิดความเครียดเช่นเดียวกัน คิดอย่างไรเกี่ยวกับ การที่นักศึกษาครูต้องสอบใบประกอบวิชาชีพ ผมคิดว่านะครับ จริงๆก็ สงสารเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่จะสอบเข้าเรียนเนี่ยก็ถือว่ายากแล้วนะครับต้องมาสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าสอบสอบเข้าเรียนครูได้แล้วเนี่ยควรที่จะได้ใบประกอบเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายปีเพื่อที่จะ อ่านหนังสือเตรียมสอบใบประกอบนะครับ เพราะ สอบแล้วค่าใบประกอบก็ไม่มีนะครับค่าตอบแทนในการใช้ใบประกอบก็ไม่มี แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่มองว่า อยากเทียบ อยากยกระดับคุณครูนะครับให้เทียบขั้นกับหมอหมอสอบใบประกอบหรือเภสัชต้องสอบใบประกอบอันนี้ก็ต้องคิดกลับไปว่าหมอมีค่าตอบแทน ของใบประกอบไหมนะครับครูเนี่ยได้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ขอฝากด้วยครับสิ่งที่อยากฝากนะครับสำหรับนักศึกษา ประสบการณ์ครูนะครับก็ วิธีการเตรียมตัวใช่ไหมครับก็คือ ก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับพร้อมที่จะเผชิญ อะไรต่างๆนะครับตั้งแต่ การเตรียมร่างกายจิตใจ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางให้มากๆนะครับอย่าประมาท แล้วก็เมื่อไปฝึกสอนแล้วก็ต้องเปิดใจรับฟังนะครับสิ่งที่ ที่เป็นจริงนะครับไม่ได้ อยู่ในตำราบ้างนะครับ ต้องเข้มแข็งให้มากๆนะครับเพราะอาจจะโดนคำสบประมาทจากเด็กนักเรียนเองนะครับหรือ คุณครูเก่าๆที่อยู่ในโรงเรียนนั้นนะครับอาจจะมีบ้างนะครับหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่กับ ความโชคดีของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนผมเองก็ก็โดนมา พอประมาณ ครับสำหรับการเตรียมการ สอบเข้าบรรจุนะครับ รับราชการนะครับ วิธีการหรือหลักการก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ วิธีสอนเพื่อนอย่างเงี้ยก็เป็นการช่วย ช่วยช่วยอธิบายสิ่งที่เพื่อนไม่เข้าใจนะครับเพื่อเป็นการย้ำข้อมูลนะครับลงไปในสมอง ของเรานะครับลงไปในความจำ ให้มากขึ้นนะครับการสอนเพื่อนถ้า ถ้าสอนเพื่อนแล้ว ถ้าประเด็นไหนที่เราไม่เข้าใจก็ให้เพื่อนช่วยสอนนะครับสอน จริงๆต้องเป็นคู่บัดดี้นะครับหรือเป็นกลุ่มยิ่งดีนะครับไปติวก็ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับเทคนิค ของตัวผมเองนะครับก็คือ แบ่งแบ่งเวลานะครับ แต่แต่เทคนิคนี้ผมไม่ได้สอบได้ที่หนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเทคนิคที่ไม่ค่อยที่สุดนะครับแต่ก็ใช้ได้ผลนะครับก็คือ อ่าสมมุติเรา จะอ่านหนังสือนะครับเราก็เรียงตามความยากง่ายนะครับ เอาถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นข้อสอบที่ต้องจำหน่อยนะครับ เอา อ่านช่วงประมาณ ดึกๆก็ได้นะครับหรือตอนเช้าก็ได้ แต่ถ้าต้อง ข้อมูลเยอะๆนะครับช่วงประมาณสามโมงถึง ตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายก็จะเป็น เกี่ยวกับทำแบบฝึกหัดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ไม่ง่วงนะครับ ก็ สมมตินะครับจะเป็นตารางเวลาก็คือตื่นตื่นหกโมงเช้านะครับอาบน้ำล้างหน้า แต่งแต่งตัวนะครับทำตัวเองให้สบายๆนะครับไม่เครียด จัด โต๊ะจัดอะไรให้ สะอาดสะอาดนะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้จดโน้ตบันทึก ให้เรียบร้อยนะครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะอ่าน นะครับหกโมงเช้าไปจนถึง เที่ยงนะครับอย่ากินอาหารที่รสจัด นะครับเพราะว่าถ้ากินอาหารรสจัดแล้วก็ลำบากตัวเองในการเข้าห้องน้ำนะครับก็เสียเวลาในการอ่านหนังสือเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเข้าห้องน้ำ ในห้องน้ำเราก็จะก็ควรที่จะติด ข้อมูลนะครับหรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถ ช่วยเราให้จำได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจชอบนั่งอยู่ในห้องน้ำนานๆอาจจะต้อง ต้องหาวิธีหาอะไรอ่านนะครับเพื่อที่จะ เป็นการฆ่าเวลาไม่ให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ต่อไปตอนบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็ อ่าน อ่านอ่านไปเรื่อยๆการอ่านให้ดีต้องเขียนไปด้วยนะครับเขียนจดบันทึกอาจจะไม่ต้องเป็นตัวก็ได้แค่ให้ลาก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 ไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเป็นการบริหารร่างกายให้เราไม่ง่วงนอน นะครับ ก็อ่านเขียนไปเรื่อยๆถ้าอ่านเฉยๆแล้วก็ไม่เขียนเนี่ย มันอาจจะไม่เข้าหัวนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ อย่าไปอ่านในห้องนอนนะครับถ้า ถ้าทำได้ อย่าอ่านในห้องนอนเพราะว่า ปกติเราเข้าห้องนอนปุ๊บเราก็นอนทันทีใช่ไหมครับ ผมเนี่ยเข้าห้องนอนไม่เกินสิบนาทีก็หลับไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อถึงเมื่อถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ก็ เอาเผื่อเวลาไว้ออกกำลังกายบ้างนะครับ ก็ เดินออกกำลังกาย ก็หกโมงก็กินข้าวใช่ไหมครับ และหลังจากนั้นทุ่มหนึ่งก็อ่านต่อ ไปเรื่อยๆนะครับทำ mind mapping นะครับ จนถึง ตีสองนะครับ ปกติ อ่านจนถึงตีสองทำยังไง หาวิธีไม่ให้ง่วงก็คือ ยืดเส้นเดินออก ออกลุกขึ้นมาเดินบ้างนะครับ ทุก ชั่วโมงละ สิบห้า นาทีนะครับ พักเดิน สิบห้า นาที ลองฝึกสักหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ครับลองฝึกสักหนึ่งอาทิตย์ถ้า ถ้ามัน work หรือเราไม่เหนื่อยก็ใช้วิธีนี้ต่อ หรือถ้า ถ้ามัน มันเหนื่อยก็ลองหาวิธีอื่น นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนจริงเนี่ยก็จริงๆแล้วการจัดห้องเรียน ตามความเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก ในแผนการเรียนคือ มันยากที่จะทำให้เป๊ะๆตามแบบนะครับส่วนหลักๆของผมเองนะครับก็คือเน้นสะอาดไว้ก่อนนะครับก็คือมันให้กำชับนักเรียนให้ทำความสะอาดเก็บขยะ จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็กวาดห้อง นะครับ พวกสื่ออุปกรณ์ต่างๆก็ควรหมั่นตรวจเช็คนะครับก่อนที่จะเข้าห้องเรียนว่ามันใช้ได้ไหมโปรเจคเตอร์มีไหมไมค์ลำโพงต้องใช้ไหมนะครับต้องเตรียม ก่อน อย่างน้อยหนึ่งวันก่อนที่จะจะไปเข้าไปสอนนะครับต้อง หมั่นตรวจสอบนะครับก็ อยากจะ ขอให้ นักศึกษาทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ฝึก ประสบการณ์วิชาชีพให้ผ่านนะครับแล้วก็ ฝึกเสร็จก็สอบ ผ่านสอบติดทุกคนนะครับมาเป็นข้าราชการที่ดีต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ